สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มานำเสนอแนวทางตัวเลขของพ่อชนินครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเด้อครับผม ครับงวดวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาของพ่อเด้อครับผมครับ เขาตัวเด่นบนราง สามครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ เขาลักลอยครับผมสามครับ ก็คือ เลข ที่เพิ่นประกบคู่ให้ครับ หลุดไปได้ครับผมครับเฉียดไปครับพี่น้องเนาะหนึ่งหกกับสามหกครับผม แต่ว่าถ้ามองอยู่ในเลขสามตัวของเพิ่นครับ ถ้าเพิ่นประกบหมดก็จะเป็น สองสามหกเลยครับผมครับหมายถึงประกบอยู่ในชุดที่เพิ่นเน้นครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นเน้นหกคู่ครับผมแต่ว่าเพิ่นดึงออกมาแค่สามเจ็ดตัวเดียวครับผมประกบกับหลักร้อยครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะตามกันต่อสู่กันต่อได้ครับผม ยี่สิบห้า ตุลาคม หกสิบเจ็ด ลาวพัฒนากับพ่อชนินครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อครับนำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อชนินครับ นำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับน้ำเชียร์พารวย
นี่เข้าดึกแล้วพ่อ
ครับอยู่ที่ป้อมรปภนะครับ
ครับผม เอาตามต่อครับพ่อ ครับ
มันไปออกเบิ้ลนะครับ
ครับพ่อ
ครับเสียดายครับเพราะเพราะว่าสูตรสูตรของผมนี่มันไม่ใช่สูตรเลขเบิ้ลนะครับ
ออกเบิ้ล ครับ
ครับมันเป็นสูตรที่มันมันเรียงตัวนะครับ
ครับผม
ครับถ้าออกเบิ้ลมันก็คือผิดนะครับ
เข้าตัวตัวเด่นเนาะพ่อ
ครับไอพอสามตัวโต๊ด ผมไม่ให้มันก็กลับมาไอพอให้มันก็กลับผิดผมก็เลย เอ่อไม่อยากจะให้ เอฟ ซี เสียเงินนะครับ
ครับ
ครับทีแรกผมก็ว่าจะส่งไปอยู่เพราะว่างวดก่อนหน้านั้นมันเบิ้ลมันผิดนะครับ
ครับ
ครับพอมางวด งวดที่ผ่านมา
วันนี้น่าจะเข้าใช่
งวดที่ผ่านมามันเข้าสาม
ครับ
ครับไม่ไม่เบิ้ลไม่หามยังไงมันก็ถูกอยู่แล้วครับไอ้เลขสามนะครับ
จะเป็น
ครับแต่ที่เนี่ย
สองสามหกครับผม
ครับใช่ครับ มันก็ มันก็ยังว่านะครับมันเป็นตัวเลขที่คำนวณนะครับ มันพอ ถ้าสองไอ้สามตัวโต๊ด ทั้งหมดมันจะมีอยู่หกสิบสี่ชุดนะครับ
ครับ
ครับมันก็ถามว่ามันเยอะไหมมันก็เยอะนะครับแต่ แต่ว่ามันก็ มันมาจากพันชุดนะครับไอ้สามตัวนะครับ
อืมครับผม
ครับพันชุดมันเหลืออยู่หกสิบสี่ชุดมันก็ มันก็ไม่เยอะหรอกครับแต่ที่จริงแล้วมันก็ยังว่าเลยนะ <laughs> มันก็กำลังซื้อมันก็ไม่ค่อยมีนะครับ
ครับ
ครับก็อยากจะให้น้อยๆมันก็โอกาสพลาดมันก็สูงนะครับ
เอา ก็วางหลักร้อยไว้ให้ก็ได้พ่อ
ก็
วางหลักร้อยให้ก็ได้เอาไว้ให้พี่น้องประกบเอา
ครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยว งวดเนี่ยมันไอตัวเด่น คือผมจะดึง ผมจะดึงให้หกชุดนะครับงวดนี้
ครับผม
ครับแต่ว่าไอตัวเด่นกับกับตัวประกบนะเดี๋ยวผมจะจะให้ดูนะครับ
ครับ
ครับไอตัวเด่นของผมเนี่ยมันจะมีสี่ สี่ตัวแล้วก็ตัวประกบมันจะมีอยู่หกตัว
ครับ
ครับ ผมก็ชนออกมาเหมือนเดิมนะครับชนออกให้เหมือนเดิมแต่ที่เนี่ยผมอยากจะให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับว่าว่าไอ้เลขของผมเนี่ยมันมาแบบเนี้ยครับ ครับ
โอเคพ่อ
ครับเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเอาชุดเต็มเลยนะครับ
ครับพ่อ
ครับ ตัวเด่นก็จะมี หกเจ็ดเก้าศูนย์
หก เจ็ดเก้าศูนย์
ครับตัวประกบก็หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
สี่ห้าแปดครับ
สี่ห้าแปด
ครับที่เนี่ยผมจะมีชุดชนอยู่ชุดหนึ่งนะครับมันงวดเนี่ยมันชนได้เก้ากับศูนย์ครับ
ครับ
ครับเท่ากับว่าเด่นงวดนี้คือเด่นเก้ากับเด่นศูนย์ครับ
เด่นเก้ากับศูนย์ครับผม
ครับใช่ครับครับที่เนี่ยผมก็จะจับให้นะครับ
ครับพ่อ
ก็จะมี สองเก้าสามเก้า
สองเก้าสามเก้า
สี่เก้า
สี่เก้า
สองศูนย์สามศูนย์
สองศูนย์สามศูนย์
สี่ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์
ครับงวดนี้จับเฉพาะเด่นอย่างเดียวนะครับไม่ต้องมาไอตัวการตัวอะไรผมไม่ได้จับให้หรอกครับ ถ้ามันไม่เข้ามันก็คือไม่เข้านะครับ
ครับ ก็คือสองสามสี่นี่เป็นเด่นตัวประกบใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับ
อืม
แต่ที่ผมจะให้ดูนั่นคือชุดเต็มห้องผมนะครับมันมาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับ
แล้วก็ดึงเด่นออกมาครับผม
ครับใช่ครับชนเด่นออกมาได้เก้ากับศูนย์แล้วก็ไอตัวประกบของผมเนี่ยมันได้สองสามสี่นะครับ
ครับ
ครับเพราะว่าผมชนออกมานะครับไอตัวชนนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้ให้เลขสามตัว
ครับผม
เก้าชุดนะครับเก้าชุด
ครับพ่อ
ก็ มันก็จะมี หกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์
หกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์
แปดสามศูนย์เก้าสามศูนย์
แปดสามศูนย์เก้าสามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์
ครับแล้วก็ เจ็ดสามเก้าแปดสามเก้า
เจ็ดสามเก้าแปดสามเก้า
ศูนย์สามเก้าครับ
ศูนย์สามเก้า
ครับผมจะเน้นไปที่สามเก้ากับสามศูนย์นะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็กัน กันในสี่เก้ากับสี่ศูนย์ไว้ไว้สองชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับอ่าตัวที่ชอบที่เน้นมากที่สุดก็คือสามศูนย์กับสามเก้าไอ้สี่เก้ากับสี่ศูนย์นี้
ลอง
กันครับกันเป็นตัวรองครับ
ครับ
ครับสองเก้ากับสองเก้ากับสองศูนย์ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
ครับ
เลข
แล้วก็ แต้มแต้มงวดที่แล้วนี่หลุดทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ครับพ่อ
แต่ครับงวดเนี่ยยังไงมันก็ต้องมานะครับแต้ม
ครับ
ครับแต้มสองตัวก็สองสามสี่
สองสามสี่
ห้าเจ็ดเก้าครับ
ห้าเจ็ดเก้า
ครับแต้มสามตัวเก้าศูนย์สอง
เก้าศูนย์สอง
สี่หกเจ็ดครับ
สี่หกเจ็ด
ครับส่วนหลักร้อย หกเจ็ดแปด
ครับ
ครับเก้าศูนย์หนึ่งครับ
ร้อยหกเจ็ดแปด เก้า
เก้าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ครับใช่ครับ เดี๋ยว ผมจะเน้นให้ เน้นให้หกชุดนะครับ
ครับพ่อ
ไอ้เลขสามตัวนะครับ
ครับ
ครับมันก็จะมีหกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์
หกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์
เก้าสามศูนย์ศูนย์สามเก้า
เก้าสามศูนย์ ศูนย์สามเก้า
เจ็ดสามเก้าแล้วก็แปดสามเก้านะครับ
เจ็ดสามเก้าแปดสามเก้า
ครับ
ครับ
สามตัวนะครับ
นี่นะครับผม ชุดสามตัวพ่อก็เฮ็ดไว้ซ้ำนี้ได้ครับพี่น้องครับ ลองเบิ่ง สามเก้ากับสามศูนย์ ตัวเด่น เอางวดนี้เลขแต้มน่าจะเดินต่อนะพ่อเนาะ
ครับผมก็
สองตัว
ครับผมก็ <laughs> ไอไอไอพูดถึงแต้มสองตัวกับสามตัวนะครับผมผมมานั่งมานั่งย้อนหลังดูนะครับเอ่อมันจะประกบกันมานะครับ มันมันก็เข้านะครับประกบงวดงวดที่ผ่านมาน่ะแต้มสองตัวกับแต้มสามตัวมาประกบกันมันได้ที่สามสามนะครับ
อ๋อครับ
ครับครับผมเพิ่งจะสังเกตนะครับ ครับ
อาจจะกลายเป็นตัวเด่นใช่ไหมพ่อ
ทีเนี้ย ครับทีนี้ผมก็เลยมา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 นั่งวิเคราะห์ดูนะครับว่า เอ่อเพราะว่าเด่นเด่นของผมมันเด่นเก้ากับศูนย์ผมก็มามานั่งวิเคราะห์ดูว่ามันก็ความเป็นไปได้ อ่า มันก็มีอยู่ประมาณเนี่ยไอ้ไอ้สี่ศูนย์สามศูนย์แล้วก็สามเก้าสี่เก้านะครับ
ครับพ่อ
ครับความเป็นไปได้นะครับ
อืมมันถ้าเป็นมาเหมือนเดิม ความเป็นไปได้ครับ
ครับใช่ครับ มันหลุดมาสองงวดแล้วงวดนี้ โอกาสเข้ามันก็สูงอย่างที่ผ่านมานะครับ
ครับ
ที่ที่ที่มันหลุดมาสองงวดตอนนั้นแล้วแล้วมันก็มาเข้าที่ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วครับแล้วมันก็มาหลุดอีกสองงวด
ครับ
ผมผมก็อยากให้มันเดินต่อยาวๆเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับแต่ว่าถามว่ามันมีโอกาสไหมสูตรเนี่ยมีโอกาสครับเดินยาวครับ
ครับ
ครับมันมีโอกาส
เอาลองเบิ้งครับพี่น้องเนาะ ครับ เอาก้าวมาเชียร์ก็จะรบกวนเวลาทำงานพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ ลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับ เพิ่นมีเด่นอยู่สี่ตัวนะครับผมครับหกเจ็ดเก้าศูนย์แต่ว่าเพิ่นดึงออกมาคือเก้ากับศูนย์ครับพี่น้องเนาะ อ่างวดนี้เพิ่นสิว่างโครงสร้างไว้ให้ได้ครับพี่น้อง ครับเด่นเก้ากับศูนย์ประกบหนึ่งสองสามสี่ห้าแปดครับ สุดสุดเด่นตัวประกบคือสองสามสี่นะครับพี่น้อง ครับ หกคู่ครับพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นให้แค่หกคู่เท่านั้นเด้อครับผม สองเก้าสามเก้าสี่เก้า สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ครับ ครับ เน้นก็จะมีสามเก้ากับสามศูนย์ครับพี่น้องเนาะ ลองล่องก็จะเป็นสี่เก้าสี่ศูนย์ สามตัวบนเพิ่นให้เก้าคู่ครับผม หกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์แปดสามศูนย์เก้าสามศูนย์ครับ ศูนย์สามศูนย์หนึ่งสามศูนย์ เจ็ดสามเก้าแปดสามเก้าและศูนย์สามเก้าครับ เน้น หกคู่มีหกสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์เก้าสามศูนย์ครับ เจ็ดสามเก้าแปดสามเก้าและ ศูนย์สามเก้าครับพี่น้องครับ หลักร้อยก็คือมีหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งได้ครับผม ครับ แต้มสองตัว ครับสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าครับ แต้มสามตัวเก้าศูนย์สองสี่หกเจ็ดครับพี่น้อง ครับ พ่อพนินคนเน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับพี่น้องเก้ากับศูนย์ครับเอาถ่ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ยี่สิบห้าตุลาคมหกสิบเจ็ดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ